สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนนะครับเด้อ แล้วก็สวัสดีคอหวยนะครับ เป็นจั่งใดกันแน่น้องวดว่างหั้น เก้าศูนย์สาม กับเก้าเก้าพากันถูกบ่น้อ เสียดายหลายครับ เบิ้นบ่มักเก้าเก้ามักแต่หกหกตัวเดียว ซื้อเบิ้ลหกหกตัวเดียวครับงวดว่างหั้น ก็มักหลักหนึ่งครับ ศูนย์ก็บ่ซื้อครับ ซื้อแต่ศูนย์เก้าตัวเดียวกับหกหก มันผันมาออกเก้าศูนย์สามกับเก้าเก้าซะ เอาไหมครับงวดนี้ งวดนี้ก็มาแล้วเด้อครับ อันนี้คือแนวทางเด้อครับเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นเลขเด้อครับ ซื้อไว้พอเบิ่งพอฟังพอลุ้นจักใบสองใบนี่ล่ะครับ พอเป็นแนวทางเนาะ ผู้ใดฝันก็มาตีใส่เบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ สำหรับตัวเจ้าของเองก็งวดนี้ครับ เลขเรียงเลขเบิ้ลเลขตาย มาศูนย์คือเก่าครับ เบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวครับงวดนี้มา มีเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ตัวเดียว ถ้าเลขเรียงก็คือเลขพี่น้องเนาะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าเก้าแปดสองสามสามสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าจะมีศูนย์เก้าอีกตัวหนึ่งด้วยครับ เลขพี่น้องเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับ อันนี้ก็เป็นเลขพี่น้องคือกันนะครับศูนย์เก้านะ แต่ในใจเรามักศูนย์ครับงวดนี้ ผู้ใดมักศูนย์หยังก็รอลุ้นรอฝันได้จับใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ ส่วนตัวเจ้าของเองนี่มักศูนย์สองสองศูนย์ครับงวดนี้ กับศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง น่าจะประมาณนี้ ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเบิ่งเอาเด้อครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็ตาม งวดวันที่หนึ่งเดือนหกนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือผิดหยังก็ขออภัยเด้อ อันนี้คือแนวทางเด้อครับ แต่ว่างวดว่างหันนี่เข้าอีหลีครับ เข้าเก้าเก้าครับ นี่ครับ วงไว้ ห้าห้าหกเก้าเก้า มาเก้าเก้า เลขหนึ่งบ่มาครับบ่มาครับ ตัวนี้บ่มา เลขตายศูนย์มาครับ เก้าเก้าเก้ากับมาศูนย์นะครับเด้อ เนี่ยงวดนี้ครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนหกนี่ละ เลขนายกเราเป็นจั่งใดล่ะหือ เลขเบอร์สามสิบเอ็ดเนี่ย นี่แหละครับ จับใส่ความฝันเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ที่เข้ารับชมรับฟัง แล้วก็กดหัวใจให้ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณครับ